สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ ชวนอ่านชวนคุยนะครับ วันนี้นะครับ เปิดไพ่ทาโร่เรามา อ่านความหมายของไพ่กัน มีคำถาม ถามว่าในเรื่องของการงานเปิดได้ไพ่4ใบนี้จะอ่านยังไง มีนักเรียนท่านหนึ่งถามว่า ถ้าเราเปิดได้ไพ่4ใบเนี้ย เราจะอ่านความหมายในแง่ของการงานได้อย่างไร เรามาดูใบที่1กัน เราค่อยๆไล่เรียงความหมายกันนะครับ ใบที่1เด็กถือไม้กำลังเรียนรู้อยู่ เด็กถือไม้คือกำลังเรียนรู้เรื่องงาน เพิ่งจะเริ่มเรียน เพิ่งจะเริ่มทำงานเอง เพิ่งจะได้เรียนรู้ เพิ่งจะพัฒนา เพิ่งจะเข้ามาศึกษา แสดงว่าถ้าเป็นเรื่องงานแสดงว่าคุณเพิ่งจะเข้ามาทำงาน ยังสดสดซิงซิงยังใหม่ๆอยู่เลย ยังเป็นน้องใหม่ ยังเป็นเขาเรียกว่าน้องใหม่ในที่ทำงาน ต้องมาเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย โอเค คุณกำลังเรียนรู้ด้วยความตั้งใจ เป็นไพ่ของการเรียนรู้นะ ต่อไป คุณกำลังวางแผนในเรื่องของ ผลตอบแทนในอนาคต คุณคิดว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะส่งผลดีในอนาคต เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องอดทน อดทนรอคอยวางแผน มันต้องมีวางแผนด้วยนะ อดทนรอคอยโดยไม่มีแผนไม่ได้นะ อัศวินเหรียญต้องวางแผนว่าแต่ละเดือนจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ทำโอทีได้เท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรยังไง เพื่อความมั่นคงทางการเงินในอนาคต เราจำเป็นต้องวางแผน แล้วคุณคิดว่า งานที่คุณทำอยู่ตรงเนี้ย สิ่งที่คุณทำอยู่เนี้ย ที่คุณกำลังเริ่มที่จะเข้ามาทำงานเนี้ย มันจะส่งผลดีในอนาคต คุณเชื่ออย่างนั้น คุณมั่นใจอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อัศวินเหรียญคือก็ต้องอดทนรอคอย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คำดูหมิ่น คำนินทา หรือคำให้ร้าย หรือคำที่มันบั่นทอนจิตใจ คุณก็ต้องยืนหยัดอดทนผ่านพ้นไปให้ได้ สิ่งที่ทำได้คืออะไร ก็ไม่ต้องไปตอบโต้อะไร นิ่งๆเฉยๆ ให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าเราสามารถทำงานอยู่ในตรงนี้ได้ แน่นอนมันอาจจะมีคำนินทาหวาร้าย คำดูหมิ่น คำเหยียดหยามอะไรก็แล้วแต่มากมาย ขอให้คุณนิ่งๆเฉยๆ นิ่งๆเฉยๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยวอยู่ไปอยู่ไปมันจะมีเรื่องของผลประโยชน์ มันจะมีเรื่องของความถูกใจ ความถูกต้อง เรื่องของสิ่งต่างๆ เดี๋ยวการทำงานมันก็มีขบวนการเกี่ยวพัน เกิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้น6ไม้เนี่ยเราต้องสร้างการยอมรับ วิสัยทัศน์และบทบาทของเราว่าเราทำได้นะเรามีความสำคัญเรามีความจำเป็น วิสัยทัศน์การแสดงออกของเราสุขุมรุ่มลึกหรือไม่เป็นนักวางแผนหรือไม่หรือเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายยังไงเดี๋ยวการกระทำนี่แหละมันจะพิสูจน์เองทุกอย่างขอให้คุณ ไม่ต้องไปตกอกตกใจหรือไป ทัดทานหรือไป เขาเรียกว่า ไปร้อนรนตามคำเสียงคำบอกคำอ้างอะไรก็แล้วแต่เสียงนกเสียงกาเสียงนกเสียงกาเดี๋ยว เขาก็ยอมรับในความสามารถของคุณเองแหละเดี๋ยวเวลาผ่านไปมันก็พิสูจน์ได้เองแหละว่าคุณสามารถทำได้ แต่ก่อนที่มันจะทำได้มันก็ต้องผ่านบททดสอบใช่ไหมล่ะโอเคแหละสุดท้ายแล้ว สองถ้วย คุณก็จะได้รับความไว้วางใจ ทุกคนก็จะเชื่อในฝีมือของคุณเชื่อในผลงานของคุณ ทุกคนก็จะไว้วางใจ ทีนี้แหละเขาก็จะกลับมาดีกับคุณแล้วว่าคุณทำได้นี่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะในสังคมการทำงานนะคนที่เข้ามาใหม่มักจะดูถูกอยู่เสมอเพราะว่าอะไร คนเก่าเขาเห็นมาเยอะไงเดี๋ยวคนนี้ก็ออกโอ้ต้องมานั่งสอนงานมันสอนสอนไปเดี๋ยวก็ออกมันเหนื่อย มันรำคาญมัน มีแต่เรื่องวุ่นวายแต่ถ้าคุณ สามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณก็ไม่ใช่คนเหล่านั้นคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆขอให้คุณอดทนแล้วก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วคุณก็จะได้รับการยอมรับจากคนที่ทำงานด้วยความรู้ความสามารถของคุณคุณจะ ผ่านพ้นเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ด้วยดีมันจะเป็นเหมือน การบีบอัดการหล่อหลอมให้คุณแข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้นโอกาสที่คุณจะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชามันก็มี บุญกรรมทำมาไม่เท่ากันโอเคเรารับได้แต่เรื่องของความมุมานะความขยันภาคเพียร ทุกคนต้องยอมรับในตัวคุณ ไม่มีสิ่งไหนที่มนุษย์ทำไม่ได้นะถ้าขาดความเพียรพยายาม ขอให้มีความตั้งใจในการทำงานนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปเสริมให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ